สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านครับ หลังจาก พ่อแม่พี่น้องถามไทยเข้ามาคือบ่เห็นรีวิว หน้า เฮ็ดงานหรือว่า หม้องจอดรถว่าซั่น คลิปนี้บ่าวชาติได้มาแต่เช้าก็เลยอยากจะรีวิวข้างหน้าครับ ด้านหน้าของบริษัทที่บ่าวชาติ มาแล้วก็ เอารถมาจอด ทุกเช้าๆครับผม ว่าเป็นจั่งใดในบรรยากาศ บรรยากาศก็คือทั่วๆไปแหละพี่น้อง ก็คือเหมือนกับ หน้าบริษัททั่วๆไปแหละ ก็มีต้นหมากรากไม้ มีหมา มีแมว มี นกครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ คือบริษัทนี้เขาจะมีกำหนดว่าห้ามมาไวเกินชั่วโมงหนึ่งครับ แต่ห้ามช้า เกิน 2 โมง เพราะฉะนั้นเขาก็มีเวลากำหนดให้ว่า ท่านสแกนนิ้วนี่ครับ สแกนนิ้วได้ ภายใน 7 โมงครึ่ง ตั้งแต่ 7 โมงครึ่งนะครับ ถึง 8 โมงพี่น้อง แต่มาสแกนนิ้ว 7 โมงก็บ่ได้อีกคือเก่า เพิ่นว่ามันผิดข้อ อันใดกันนี่ล่ะครับ กับระหว่างลูกค้ากับข้อกฎหมายหยังต่างๆครับผม ก็เลยห้ามพนักงาน มาไวครับ เอ้า อันนั้นก็เป็นเรื่องของบริษัทไปครับพี่น้อง ก็นี่เดี๋ยวจะให้พี่ให้น้องมาเบิ่ง ที่ พี่น้องถามมาหลายผู้หลายคนครับ อ่ะ มาเบิ่งกันว่าบรรยากาศมันจะเป็นจั่งใดครับ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็ คือทั่วๆไปครับผม คือทั่วๆไปกับ ที่ บริษัทหลายๆบริษัทล่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ข้างๆ ที่ ฝั่งพุ้นจะเป็น เข้า เป็นประตูเข้าครับพี่น้องพุ้น ฝั่งพุ้น แต่ว่าเดินเข้าต้องเดินอ้อมทางพี้ครับ เดินอ้อมฝั่งพี้ไป เพราะว่า บันได เข้าตรงหม่องนี้บ่มี นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศที่จอดรถ ก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง ก็ รถก็จะมาจาก รถมาจากพุ้นนะครับ นี่ที่แล่นอยู่นะครับ ที่เห็นแล่นอยู่ ก็ อยู่ในนี่มันจะมี สองบริษัท สามบริษัทพี่น้อง ก็ บริษัท อีกบริษัทหนึ่งก็จะเป็นของบริษัทคูลเลอร์ครับพี่น้อง แล้วพอเข้ามานี่ก็จะเป็นบริษัทของ RPC ครับผม ก็เป็นบริษัทที่ทำเซรามิกในย่านนี้ ก็เข้ามาแล้ว พอเข้ามาแล้วก็นี่แหละครับ ก็มาจอดตามอัธยาศัย ตามต้องการครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ที่จอดรถ ก็หรูหรา หรูหรา มีป่า มีหมาเฝ้าพร้อมพี่น้อง นี่ก็ตามพี่ตามน้อง ที่ทักทายที่ถามมาแล้วพี่น้องว่า บ่เห็นรีวิว หม่องจอดรถหรือว่าจั่งใดว่านี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดี แม่นทั้งนั้นนะครับนี่ ซองหนึ่งเขาจะจอดได้สองคันจังซี่พี่น้อง นี่ครับซองหนึ่งก็จะจอดได้สองคันอยู่ประมาณนี้ ก็เอาอันนี้ก็เดี๋ยวจะพาย่าง เข้าไปจนถึงเกือบที่สแกนนิ้วเพราะว่าเข้าไปในนั้นก็คงจะถ่ายบ่ได้แล้วพี่น้อง บ่มีหยังนี่ครับสัมภาระ กระเป๋าเจมส์บอนด์ กระเป๋างานพี่น้อง มาเฮ็ดงานก็ต้องมีกระเป๋ามีสีแล้วครับ อึ๊บโอ้ย ก็จะเป็นจังซี่เลยพี่น้องแล้วก็ปิ่นโตเขาเด้พี่น้องนี่ โอ้ปิ่นโตเขาพร้อม ไป พาพี่พาน้องย่าง ชมบรรยากาศ ก่อนที่จะถึง เข้าหน้าบริษัทครับเพราะว่าเข้าหน้าบริษัทแล้ว ก็คือจะถ่ายทำหยังบ่ได้คืออาจจะผิด หลายๆอันหลายๆอย่างครับพี่น้องครับ นี่หม่องนี้ก็จะเป็น เอาเลทที่เป็นโชว์รูมที่สินค้า เฮ็ดเราก็มาไว้จำหน่ายให้ลูกค้าอยู่หม่องนี้ครับพี่น้อง ก็จะมีแต่งเติมด้วยดอกไม้ นี่ครับผม มีตู้ ATM เขาก็จะมีตู้ ATM ให้พี่น้องนี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่มีตู้ ATM มี เป็นโชว์รูมครับพี่น้อง แล้วก็จะ ลูกค้าเอารถมาก็จะมาจอดไว้นี่แหละเดินนี่แหละครับ พอจอดเดินนี้แล้วก็เข้าไปชมสินค้ามันจะอยู่ภายในเนี่ยพี่น้อง นี่แหละเข้าไปนี่แหละจะเป็นเซรามิกพวกถ้วย พวกจานครับ จะเป็นถ้วยกาแฟ เป็น แจกันอ่ะคือโต๊ะ เครื่องใส่ ในโต๊ะหรือว่าในห้อง ในโต๊ะในห้องกินข้าวนะครับพี่น้องอ่ะอุปกรณ์เสริมต่างๆ ปุ่นไปน้ำพุ่นก็จะเป็นสนามฟุตบอลครับพี่น้อง ที่ว่าจะพาพี่พาน้องมา ถ่ายเบิ่งแต่ว่ายังบ่ได้มา พาพี่พาน้องมาถ่ายจักเทื่อครับ ก็ ปีนึงเขาก็จะมีกิจกรรมของกีฬาสีมีกีฬาสีมีกินเลี้ยงเขาก็จะใส่สนามนี่แหละพี่น้อง เป็นการให้พนักงานผ่อนคลายครับ ข้ามไปฝั่งพุ่นก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะพี่น้องอยู่กันคนละฝั่งถนนครับ ก็เลยกลายเป็นว่า อยู่ในเขตในย่านนี้ก็มีอยู่ 2-3 บริษัทนะครับ ออกมานี่คือที่รถเรียนนี่ก็บ่แม่นพนักงาน ของบริษัทนี้โดยตรงหรอกอาจจะเป็นของอีกบริษัทหนึ่งครับ บริษัทนี้ก็จะเป็นแบบสปอร์ต แบบ มีพนักงานประจำมีพนักงานรายปี เสื้อถึงแตกต่างกันไปอย่างที่พี่น้องเห็นครับ ว่าให้เสื้อคือ แตกต่างกันไป โอ้โห
วันนี้ตกรถ
ตกรถว่าแล้วอ่ะ
พยายามขับรถ
เออ
ได้อ่านไลน์
เมาเพลินนะดิ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่พาน้อง เดินไปชมไปพร้อมๆกันครับพี่น้องเขาก็จะมีดอกมงดอกไม้ไว้สีแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ต้น หมาก นี่คือต้นหมากนะพี่น้องสุกเหลืองไว้อยู่นี่ครับ เป็นต้นหมากเป็น บางที่ก็จะเป็นสถานพยาบาลครับสำหรับพนักงานภายในครับ ที่เจ็บที่ป่วยก็จะอยู่ภายในกันมัน รักษากันเคสที่แบบไม่ค่อยหนักปานใด ก็คือวิถีทั่วๆไปแล้วพี่น้อง มองนี้ก็จะเป็น มองจอดรถจักรยานยนต์ จักรยานหรือว่ารถเครื่องจักรยานพี่น้อง อันนี้อาจจะมีแม่ค้า แม่ขายนั่ง เล็กๆน้อยๆอยู่ครับ นี่ครับนี่คือเป็นทางเขาพี่น้อง ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ โดยบรรยากาศทั่วไป ก็อย่างที่ พี่น้องเห็นนะครับนี่ อันนี้เขาก็จะมีป้ายบอกว่าความปลอดภัยในการทำงานคือความรับผิดชอบของทุกคนใช่ไหม นี่ครับ เอามานี่คือเป็นวิถีชีวิตของพนักงาน ทุกๆมื้อทุกๆเว้นครับพี่น้องครับ ก็จะมีตู้หยอดเหรียญตู้หยอดเหรียญก็มีพี่น้อง นี่คือบริเวณทางเขา น่าจะพี่น้องทักทายถามมาครับพี่น้อง จะมีดอกไม้ สวยๆงามๆอยู่ ไว้ให้ บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถอีกภายในครับนี่จอดรถภายใน สำหรับจอดรถลูกค้าหรือว่า ในต่างๆที่เขามาติดต่อ งานหรือว่าพวก เซลแมนครับพี่น้องเป็นเซลแมนหรือยังสิกะเขามาจอด ข้างในได้หรือว่าผู้บริหารระดับชั้นสูง จะเป็นออฟฟิศสำนักงานใหญ่ครับขึ้นไปข้างบนนี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็ ใกล้เวลาสแกน มีดอกชบา ผมกำลังไลฟ์สดเลย พันกว่า นี่ครับคือนี่เขาก็จะมีข้อกำหนดให้ครับพี่น้องเดี๋ยวมาส่งพี่น้องถึงแค่หม่องสแกนนิ้วเลยครับเพราะว่าเข้าไปเดี๋ยวมันถ่าย เป็นอย่างต่างๆก็ได้อะ นี่ครับพี่น้องครับ เอานี่คือวิถีชีวิตของพนักงานแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับพี่น้อง นี่คือได้เวลาสแกนนิ้วเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เอาเดี๋ยวเป็นว่าส่งพี่ส่งน้องอยู่หม่องนี้ก่อน เดี๋ยวสแกนนิ้วก่อนเข้าข้างในแล้วมันจะถ่ายบ่ได้ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ หลังจากเข้ามาข้างในแล้วสแกนนิ้วเข้ามาแล้วก็จะเป็นทางเดิน แต่ว่าถ่ายทั่วๆไปก็บ่ได้แล้วครับ บางทีบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีลิขสิทธิ์อยู่ครับพี่น้อง จะถ่ายพี่น้องเบิ่งได้บ่หลาย แต่ถ่ายเบิ่งแค่ตอนย่างเข้าครับ อาจจะมี แวบๆแวมๆหน่อยครับผม นี่ หลังจากที่สแกนนิ้วเข้ามาแล้วครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ย่างเข้ามาภายในบริษัท นี่เลยครับ พอเข้ามาแล้ว จะมี โอ้ มันจะมีสาวๆ มีสาวๆ มีสาวๆ นี่ครับ ก็จะเป็นจังซี่แหละครับพี่น้องครับ คือเข้ามา ไปพี่น้องไป เอาว่า ถ่ายไสบ่ได้หรอกพี่น้อง เดี๋ยวเผื่อ มันไปติดลิขสิทธิ์เพิ่นครับ หรือว่ามันเป็น เขาเอิ้นหยัง มันเป็นงานที่ เราต้องควบคุมรายละเอียด แต่ถ่ายได้หน้าเจ้าของนี่แหละครับพี่น้อง หลังจาก ย่างเข้ามา ไกลเติบอยู่เด้อพี่น้อง จากที่ ตรงที่จอดรถนี่บ่แม่นใกล้ๆเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวก็จะถ่าย อันนี้ที่ถ่ายได้ จะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง หลังจากที่ พี่น้องถามเข้ามาครับ นี่ก็ถ่ายแค่ อันนี้เป็นหม่องเซ็นชื่อ เราก็จะมีหลายหน่วยงานครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้ว อยู่ในนี่รู้สึกว่า มีเป็นร้อย ร้อยหน่วยงาน ร้อยแผนกแล้วครับพี่น้อง แล้วแต่ว่า ไผได้อยู่หน่วยงานไหนครับ มันก็เลยกลายเป็น บ่แม่นว่าอยู่ในนี่แล้วจะฮู้จักเบิดเด้อพี่น้อง บ่ค่อยฮู้จักกันหรอก เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ อยู่แผนก เช้ามาก็จั่งซี้แหละครับ เช้ามาก็ย่างเข้าแผนกไผแผนกมัน เพราะว่า เวลางานติดต่อกันก็ จะเป็นของเรื่องของเจ้านายเขา นะ เขาจะประสานงานกันเอง จะมีเอกสารนะสั่งมาก็ ค่อยไป นี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของพนักงานบริษัทครับพี่น้อง ก็จะอยู่ประมาณนี้ อย่างที่พี่น้องได้ถามไถ่เข้ามาครับ วันนี้เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเต็มๆ ตามนี้ โอ้ แอบเฮ็ดหยังเนาะ แอบเฮ็ดหยังนี่ มีเด้อ มีภาพด้วยนี่ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับพี่น้องครับ ที่เข้ามาถึงหน่วยงานแล้วพี่น้อง <laughs> ย่างไกลเติบอยู่ เอ้า ก็บ่มีหยังหลายครับ แค่รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งช่วงเช้าๆ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ นี่ก็เคยรีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วครับพี่น้องครับ คืออยู่ในหน่วยงานก็บ่ต้องรีวิวเพิ่มอีกละ ก็เอาแต่ที่ว่าย่างเข้ามากับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งเด้อ กดรูปกระดิ่งข้างล่างนี่ครับ แล้วก็ซอยแชร์ให้ช่องบ่าวชาติได้ไปไกลๆ ให้พี่ให้น้องจะได้เอาเฮ็ดคลิปมาให้พี่ให้น้องได้สนุกกันอีกครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สบายดีทุกผู้ทุกคนครับ